สำหรับการเชื่อมต่อเซ็นเซอร์หัวใจ Beat สิบห้า กับตัว Garmin ห้าสี่ศูนย์ ตัวใหม่นะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับ อันดับแรกก็กดปุ่มทางขวามือบนนะครับ แช่แช่ประมาณสักสามวินาที มันจะมีเมนูโผล่ขึ้นมานะครับ ให้เลื่อนลงมาคำว่าเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็กด Enter อีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้จะเป็นหน้าจอสำหรับการเพิ่มข้อมูลเซ็นเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นรอบขาหรือหัวใจหรือเซ็นเซอร์อื่นๆนะครับ ก็กด อีกหนึ่งครั้งก็คือค้นหาทั้งหมดนะครับ ให้เลือกค้นหาทั้งหมด หรือถ้าเราทราบว่าเป็นอัตราเต้นหัวใจเราก็กดอัตราเต้นหัวใจก็ได้ โอเค งั้นผมลองเลือกเป็นอัตราเต้นหัวใจก็คือ heart rate นะครับ แล้วก็กด enter มันก็จะทำการค้นหา ตอนนี้ผมใส่ตัว Beat สิบห้า ที่แขนเรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้มันเจอแล้วนะครับ อัตราเต้นหัวใจก็คือ heart rate นั่นเองนะครับ มันก็จะแสดงทั้งสองแบบ แสดงแบบบลูทูธก็ได้ ตอนนี้เราสามารถเลือกได้จะเป็นการเชื่อมแบบ แอน หรือบลูทูธนะครับ โอเค ผมเลือกเป็นแบบ แอน ก่อนละกัน อ่า แสดงเป็นบลูทูธนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์เลยว่า ตัวนี้มันเลือกเป็นแบบบลูทูธให้นะครับ มันก็จะขึ้นโชว์เลยว่ามันชื่อว่า Beat สิบห้า นะครับ กดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือมันถูก เซตเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู การใช้งานดูนะครับ หลังจากที่เราทำการ pair หรือจับคู่ตัว Beat สิบห้า แล้ว ด้านบนสุดนะครับ มันจะมีรูปไอคอนหัวใจขึ้นมาเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูบนหน้าจอกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นกดเริ่ม นะครับ มันก็จะโชว์นะครับ นี่นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบสาม นะครับ นี่ก็คืออัตราเต้นหัวใจตัว Beat สิบห้า ที่ผมกำลังใส่อยู่ที่แขนในตอนนี้